สวัสดีค่ะ Nissan frontier นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์หนึ่ง เกียร์ธรรมดานะคะ เข้าไร่เข้าสวนการใช้งานได้สบายค่ะ เจ้าของดูแลไว้ดีมากเลยนะคะ เรียกกันได้ว่าสภาพหนึ่งในร้อยนะคะ มี book service อยู่ครบค่ะ เข้าดูแลไว้เป็นอย่างดีค่ะ พาเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะสำหรับคันนี้เลยค่ะทุกท่าน Nissan frontier รถปี ศูนย์หนึ่ง เกียร์ธรรมดานะคะ ได้สภาพแบบเดิมๆ น็อตไม่ขยับ ไม่มีชนหนักนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี สภาพพร้อมใช้งานค่ะ ขับขี่ได้สบายๆนะคะ เปิดราคามาที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามารถเจรจาค่าน้ำมันได้นิดหน่อยนะคะ คันนี้สวยๆค่ะ ภาษีพรบปี หกหก เอกสารครบนะคะ มี book service ครบด้วยค่ะทุกท่าน ดูรูปเพื่อประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะ เจ้าของเดิมดูแลไว้เป็นอย่างดีไม่มีชนหนัก เป็นรถยนต์บ้านๆ เกียร์ธรรมดา น้ำมันดีเซล Nissan frontier ปี ศูนย์หนึ่ง สนใจคันนี้นะคะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ที่ใต้คลิปด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจและเป็นช่องทางการติดต่อระหว่างผู้ซื้อผู้ขายได้คุยและเพื่อได้ข้อมูลที่ชัดเจน และถูกต้องกว่านี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ